โมเดลมันขับได้ไหมล่ะโมเดล
อืมเลือกแบบนี้ คนไทยไหมครับ
ครับ
บอ
จะนอนชาร์จแบตอยู่ข้างบนเลย
เป็นคนอีสานเสกครับ
เอ้ย
ไปเล่น อาร์ โอ วี ไหม เบื่อคนชอบ ชอบมันจะกดวิสุดท้าย ใครวะ
ไม่รู้ดิน่าจะรู้จักกันแหละน่าจะเล่นด้วยกันแหละดูทรงแล้ว
มาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้ใส่ชาร์จแบต
เอาอะไรอ่ะ
โบราณ ทางนู้น
เอาเอา อืมโอ้ตั้งนานก็ไม่ชาร์จ
หนาว มึงอย่ามาชาร์จเนี่ย แย่งที่แมวนอน
นอนตะแคงเล่นไงปวดหลังอ่ะ
ต้องไปดูม้าที่คอหัก นอนหนุนที่นี่เลยนะ สูงไม่ไหว
อืม
เอาหมูย่างเมื่อไหร่กัน
ตอนคืนนี้แหละ
สี่ทุ่มอ่ะ
อืม
มีเหรอวะ น่าจะมีอะ
มีต้นหอมอ่ะ
อืม ใส่แค่ต้นหอม
มะนาวก็ไม่ต้องใส่
อืม
พริกก็ไม่ต้องใส่ ไหนอะ
หน้าเรือ
เรือไหน
เรือใหญ่ดิ เห็นยัง
เห็นละ
อีเหี้ยนี่น่ารำคาญไอ้ปลานี่เนี่ยโอ้โหที่จะทำอะไรได้เยอะแยะขนาดนี้
เออดิ ว่าไงใครอยู่แถวนี้
บางทีมันก็วางเยอะเกินผลมันอะ
พาเพื่อนใหม่มาหาสองตัวเลยเฮียตัวเดียวไม่พอพาเพื่อนมาด้วย
ตัวอะไรอะ
เหี้ย
ไม่รู้เหมือนกันขี่ลูกศรสองตัว
เอ้า
ออกไปไล่นั่นแหละ จิตรกรแล้วจิตรกรบอกกูซวยเลย
ตัวเฮียนี่ดึงดูดผีอะ
ตัวสูงสูงอ่ะเดี๋ยวไม่เดลิซ่าผีล่มปะ
ไม่รู้
มองตรงนี้มันสูงสูง
ไม่น่าถามนะว่ามีคนไทยไหมกูเขียนอยู่ไส้แห้ง
เลยซ่อมเด้
ฮะ
พี่ข้าซ่อมเร็ว
คนประเทศนอกปลอมตัวมา
อืม
พม่าใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ๆจิตรกรแม่งจะตายแล้ว เปรี้ยวไงเห็นกูวิ่งหนีเสร็จวิ่งไปทางนู้น
โอ้ย ขนขึ้น เอ้าไอ้เหี้ย
ไม่ทำไมมันเลยวะ
ไม่รู้แม่ง นิ้วไปโดนมั้ง
โหไม่อยู่กันสามคนเลยเหรอ
เลยเลย
เมื่อไหร่กูจะได้วะสี่พันเนี่ย
ทำไมมึงซื้ออะไรอีก
อ่ะกูซื้อน้ำยาวิ่งเร็ว เดี๋ยววิ่งเอะอะมา
ซื้อครบยังอะ
ฮะ
ซื้อครบยังตัวละคร
ยัง
นี่ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
มีเจ็ดพันยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย
เล่นวนลูปอยู่เนี่ยไอตัวแม่มดกับตัวมายากลเนี่ย
ไอ้นั่นก็อยากได้นี่ก็อยากได้กูไปแล้วมาแล้ว
ยาวิ่งเร็วแล้ว
ไม่ได้อยากได้ตัวอะไรเลย
สีส้ม
อยากได้แค่ skin เฉย
อ่ะไม่มีใครไปช่วยจิตรกรเลยเหรอมีแล้ว อยู่แถวนั้นทั้งสองตัว
ไม่ว่างซ่อมอยู่
ช่วยปุ๊บลบปั๊บ มาช่วยฉันหน่อย
เอาโดนเยอะเหรอ
เออก็บอกช่วยปุ๊บลบปั๊บไง
โอ้โห
ไม่มีใครไปช่วยมันเลยวะ
วิ่งไม่ทันหรอกมันครึ่งหลอดแล้ว
โอ้โห เยอะเลย ตื่นเต้น
อืม
อู้สองตัวเลยไปดีกว่า
แค่สองตัวเองแหม
อืมจริง
ล่อมานี่ดิ
อะไร
เนี่ยตรงเนี้ยตรงบ้านตรงเนี้ยซากเรือเล็กอะ
โอเคแล้วมัน
มาแล้ว ไม่น่าท้าเลย
อืมทำไมมันหลายไม่ตีโดนกูวะ เพราะมันก็อยู่แถวนี้เหรอ
ดู
ตืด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 ว้ายว้ายว้ายสัตว์กระดิ่งไม่โดนว้าย
ไอ้เหี้ยหนีตัวหนึ่งเจอกู
มึงบอกมึงอยากได้น้ำยาวิ่งเร็วเหรอได้หนีเสร็จได้แน่นอน
จะล้มแล้ว
อีกเครื่องหนึ่งก็เสร็จแล้ว
ตืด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 
ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง
ไปแล้วจ้า อ้าวไอ้เหี้ยมันไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่ได้ไล่กูแล้วนี่หว่า
อืมนี่มันมีแต่กินทองได้ละมึง
โอ้ยใช้ไปแล้วนี่ มันต้องยิงให้หน้าหงาย
ไม่มีอาวุธป้องกันตัวเองเลยมีแต่เข็มอยู่ในมือ
เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
อ้าวไม่จะซ่อมทำไมวะเนี่ย ประตูไหนดีประตูไหนดี มีร่มเฝ้าอ่ะ เรือใหญ่ผีล่มเฝ้านะ นู่นเลยป่าอ้อยเลย ผีหนวดอยู่นี่ ตรงเรือใหญ่
ไหนอะตัว
ป่าอ้อยเลย
ตามมาแล้วตามมาแล้วลูกศรชี้มาแล้ว จี้ตูดมาแล้ว โอ้ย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 โดนโดน
เฮ้ยเปิดประตูต่อดิ
เปิดเปิดตู้ต่ออะไรนู่นไปเปิดนู่นเลยเรือใหญ่เลยมันมาสองตัวแล้วเนี่ยป่าอ้อยเนี่ย
โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วมีลูกตาด้วยนะ โคตรช้าเลย
รักษาตัวเองก่อน
เจาะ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 เนี่ย
จอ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 อยู่
ไม่รู้มันจะอืดทำไมนะทั้งที่พวกกูจะไม่รอดอยู่แล้ว
ตอมดีควย
เพิ่งจะได้ครึ่งหนึ่งเองอะไอ้นักวิ่งมาถึงแล้ว
โอ้วางลูกตาไว้ด้วย
เห็นละ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเห็นลูกศรไหม จะเสร็จยัง
ใกล้ละ
เหลือเยอะไหม
ยัง
กูตายกูตาย
มาเลย
เปิดแล้วใช่ไหม
ตระกูลอีนี่ตายกันหมดเลยป่ะเนี่ย อีบุ๊กอีนุก
ว้ายว้าย
มึงมีสกินทองกูมีหายตัว
วู้วู้ <laughs> เกือบไม่รอดเมื่อกี้
อ้าวตีกูเข้าเหรอ
ไปรอช่วยอีหมอกัน
อืม เยี่ยวแทบแตก
ตีเหรอตีอยู่ซ้ายมันมัน มันไม่เชื่อวิ่งไปเลย
ไม่ไหวหรอกโดนลุมแล้ว ตึง นั่นไง สองตัวโอ้โหจะหนีรอดได้ไง
มันไม่มีมันไม่ช่วยช่วยไง
สองตัวมันหนีไม่รอดหรอก ช่วยไปก็เท่านั้นแหละ
อืมไม่มี มีป่ะคนช่วย
ไม่มีแล้ว
นั่นไงมีคนไปช่วยมันละ
ช่วยตั้งเยอะตั้งแยะ
มันจะได้แค่ช่องเดียวไง มันรอดยากอ่ะ
สองตัวไง
หมอไม่เข้าไม่ช่วยมันหรอก มันไปแล้ววะไม่ของ
อืมตายอยู่ดี ช่วยไปก็ตายอยู่ดี
เสมอดีกว่าแล้วไอ้ตัวหนึ่งไปไหนอะ
กองหน้ามันก็ไปช่วยอยู่เมื่อกี้
น่าจะหาทางหนีแล้วล่ะ
ใช่มันต้องหาทางหนีแหละ
ใครตายมั่งวะ ตระกูลอีอีนี่
ตายทั้งสามอีอ่ะ
มีเวลาซื้อปืนอีกเด้อ
อีตายหมดเลยอีนุกอีบุ๊กแล้วก็อีอีมุกขุเหี้ยอะไร
มิคุ
อีนี่
อีมิคุ
อีมิคุ
อีนุกกับอีอะไรเนี่ย
มันมาด้วยกันเนี่ย
รอดึงอย่างเก่งเลย
ปิ้งไม่รอด
เอาไม่ยิง
ยังไงยิงก่อนออก มึงคิดว่ามึงเป้งเหรอมึงเป้งเหรอ
มึงไม่ยืนไม่สุดหรอ
มีลูกเดียวจะยิงยังไงอ่ะ
ไม่ยืนให้สุด
อ๋อ
สุดฝั่งนู้นน่ะ